คุณพ่อวันนี้เองไปไหนกัน
อ่า วันนี้มาไว้อาลัยร่วมงานฌาปนกิจศพของย่าละมุดเพียมะลัง อืมเป็นวันสุดท้ายวันฌาปนกิจ
อืม
ที่บ้านเนินโบสถ์อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
ใช่ ก็คือวันเผา
อ่า นี่หลังจากเลี้ยงแขก
ก็จะมีลูกหลานมาบรรดาลูกหลานเต็มเลย
เออ สวดมาติกาพระเทศน์จบแล้วก็ทำการเคลื่อนศพออกไปยังเมรุวัดเนินโบสถ์
อืม อืม
อืม นี่ก็จะมีเณรหน้าไฟ จูงศพออกไป
ใช่
อ่ะ ที่นี่คุณป้า ซึ่งเป็นลูกสาวคนโต ก็ถือรูป แล้วก็วนรอบอะไรลูก
วนรอบเมรุ
อ่า กี่รอบ
สามรอบ
อ่า วนรอบเมรุสามรอบนะ แล้วก็เป็นพิธีที่ว่าเจ้าภาพจะต้องมอบสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชน
อืม ใช่
อืม แล้วที่นี่ก็มีบรรดาญาติพี่น้อง
อืม
มาร่วมงานมากมาย เพื่อมาไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ให้กับคุณย่าละมุดเพียมะลัง ซึ่งเป็นน้องสาวของย่าทองสุข
ใช่ก็คือย่าของเรา
จันตะเคีย อืม นี่มีแขกมานี่คุณย่ามัด อ่า แล้วก็มีคุณย่าที่มาจากโคราช
อืม
อีกมากมายนี่ ลูกหลาน คุณเลนะมาไหมนี่
มาอยู่แล้วจะพลาดได้ยังไง
อืม นี่เป็นการมอบเพื่อสาธารณประโยชน์
อืม
กับสามหน่วยงานก็คือโรงเรียนวัด แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
อ๋อ
ซึ่ง อ่า คุณหมอก็มาเป็นประธานในพิธี
อืม
อ่า นี่คือพอเอิญพ่อเหลือไปเห็น อ่า เอ่อ โต๊ะบริจาคที่แม่ละมุดเพียมะลังเนี่ยเคยซื้อบริจาคทาง ทางเมรุทางวัดไว้
อืม
อืม เป็นสาธารณประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง อ่า แล้วท่านประธานก็ทอดผ้าถวายผ้าบังสกุล
อืม
นะ แล้วก็วางดอกไม้จันทร์ หลังจากนั้น พระ อืม พระเณรหน้าไฟ ก็จะเป็นวางก่อนเนาะ
อืมใช่
อืมแล้วก็บรรดาแขกเหรื่อ
ก็ค่อยตามมาทีหลัง
คอยตามมาหญิงขึ้นฝั่งซ้ายชายขึ้นฝั่งขวา
อืม
แล้วก็วนลงมารับของชำร่วย เออ ซึ่งมีเจ้าภาพรอแจกของชำร่วย
ใช่
อ่ะ และสุดท้ายลูกหลานก็ร่วมกันถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกในงานศพของคุณย่าละมุดเพียมะลัง ร่วมส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติและภพภูมิที่ดี